พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ ลงมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งน้องสายฝนเพิ่นโอ้ย่อไปผู้เดียวเลยไว้ดีเนาะ ไว้ดีเนาะ <laughs> เอาไว้แอบแอบข้างๆก็ได้แล้วเนาะเอ้ย
ไปทางนี้เนาะ
เอาไว้ทางไหนก็เออเอาใครเออเอาขึ้นไปพื้นก็ได้ขึ้นไปเทิงไม่นะ เออดึงดึงขึ้นไปเลย นักแต่บ่ <laughs> เออโอเคไว้น้องๆข้างเนี้ยโอเคนี่เอามาจับสิ่งนี้มาพี่บัดนี้ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ พอตัวมาอีกนี่ก่อสิฮอบเลยไว้ดีช่างนี่เนาะ โอ้ย หมื่นเทคานได้นะหมื่นนี่ <laughs> เออนี่ก่อแล้วเลยเนี่ยพี่น้องไอ้แถวนี่กันเนาะยังอีกแต่ก็ข้างนี่อีกซอยนี่ก็แล้วได้นี่ เออ ไว้ดีนะ เออใช้อันว่าอันสายไฟฟ้าเอาเลยจ้ะ คุณเอาลงหรือเปล่า เออขึ้นไปเอาอยู่เนาะ
เก็บลงมาไปเลย
อ่ามันมีมีมองกันนี่เนาะ
มองไพ่ก็
มองเจ้า
มองเจ้าเองนะประตูแล้วจะไปหาใส่ปลาว่าฉัน <laughs> เออ เล็กเอาไว้ อ่ามามาสิเอาไปให้สร้าง อันนี้เงินเพิ่นฝากซื้อเองเลยพี่น้องสายไฟเนาะ โอเค ถือว่าเอาลงไปที่เป็นร้อยซื้อมาเพิ่มอีกแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ผู้ทางนี้เตรียมคานไว้เลยเนาะ โอ้ยมือกระเทแล้วได้นี่เนาะ ไว้ดีนี่ โอ้โห กำลังมัดคานเนาะ อ่าสามสิบเมตรบ่ทางมาสามสิบเมตรเนาะ เช็คเบิ่งอยู่ฮะ มันจะมีเส้นน้อยกว่านี้ได้ช่างอันนี้อันนี้จุดยังก็เบอร์มันนะ เบอร์ยังก็ตัวนี้
เดี๋ยวให้โนดัง
ใช่ สองคูณ หนึ่งจุดห้าเนาะ สองคูณหนึ่งจุดห้า นี่พี่น้องเอ้ยสาม
ไปจะเราตะบิด
สามสิบเมตร อันเจ้าเงินข่อยจักเท่าไหร่ก็กินนี่
สองเส้นหา
สองแสนห้าบ่
บ่บ่พ่อจัก
บ่ อันสองแสนห้าบ่บ่แม่นสามแสนบ่
โดย บ่
อ๋อสองแสนห้า เอ่อ
พอดีว่ะ
อ่าสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด
อ่า บ่เป็นหยังอย่าดอก บ่คันว่าเจ้าเอาเงินข่อยสามแสนข่อยสิทอนให้เจ้า ข่อยจื้อบ่ได้จื้อได้เจ้าให้ข่อยสองแสนห้าคือสองคือสามแสน
เงิน
จื้ออยู่เนาะให้คือว่าเจ้าให้ข่อยสามแสนข่อยสิทอนให้เจ้าว่า
แล้วลืมเงินเองแล้วไม่ได้
อ้า ว
เงินน่าแสน
สามแสนป่ะ
สามแสนห้าบ่
ฮะ สามแสนห้าป่ะ
ครับบ่ข้าข้าก็เห็นนะ
บ่ข่อยเอามาข่อยเอามาใส่มันมันปนเงินข่อยบัดนี้ข่อยก็เลยลืม
ข้าก็เห็นนะเงินนั้นน่ะใบเทนน่ะสองใบ
บ่
แม่นแม่น
แต่ใบห้าสิบน่ะสองใบ เป็นสามแสน
สามแสนจ้ะเนาะ
โอ้แม่นแม่นแม่น
สามแสนถ้าสามแสนก็สิข่อยสิทอนให้เจ้า อ่าสามสิบพัน อ่า
ว่ามันใส่สองแสนเจ็ด
นั่นแหละ
อ่ามันสองแสนเจ็ดหนึ่งเด้
คือว่าคอยมาเห็นแล้วนับอยู่นะ
สร้างก็จะด้วยเงินมันฝากเจ้าของบ่ได้เนาะ
เงินฝากเลยลืมไปเลย
บ่ข่อยก็ข่อยบ่ได้แยกไว้เด้ข่อยมายัดใส่กับอันเงินกระเป๋าเงินข่อยมันปนกันกับเงินข่อยนะ อ่าเฮาสิได้ทอนบันทึกบ่หยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเรามีปลั๊กไฟอยู่นี่ข่อยเลยซื้อมาให้เลยเนาะ
พอดีพอดีปลั๊กไฟมันแตก
ฮะ เออบ่ดีบ่ได้ไปสิเนาะย้านจะได้บัดนี้ ก็เลยซื้อมาให้เลยแต่มันบ่มีสวิตช์เลยสร้างตัวนี้นะ
บ่มีหยัง
เออ เฮาก็เอาไว้สูงๆเอาเด้อ
ลืมนางคิดว่ามีแต่ใบใบห้าสิบบ่
อืม
ใบเจ๊
<laughs> สามแสนห้าคือสามสิบเอ่อคือคือสามแสน สามแสนบ่
สามแสนไหมนะ
อืมๆไปเดี๋ยวเฮาก็สิได้ทอนเงินบันทึกว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเหล็กก็มาครบแล้วบัดนี้เนาะ ทางสร้างเพิ่นสิเอา อ่าไฟไปต่อใส่อยู่เรือนนั่นแหละพี่น้องบ่ได้เจาะเนาะ
เดี๋ยว
อ่ะสร้างเงินทอนเด้อ
ใจขอบใจ
โดยโดยโดยขอบใจคือกัน
คือว่าเงินตัวเองเนาะ
<laughs> เออ
ถอยถอย
ก็พอดีเอาไว้ใช้งานเราเองเลยบัดนี้เนาะมีเวียกมีงานไปทางใดก็มันดึงไปโลดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เจาะสามหาไฟเฮามานะเนาะ โอ้ ไวดีอันนี้ ยังเหลือแต่คานนี่บัดนี้ เฉลี่ย พอดีแหละว่าฉันกลับขึ้นมามื้อมื้อฮื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อบ่ได้ก็อันนั้นก็ถามเรื่องดินไว้ท่า เอาดินหยังเข้านำพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อืม อ๋อเจ้าห่มก็พอดี บ่มีห่มพี่น้องเอ้ย โอ้
แล้วมะพร้าวก็ยังบ่สูงอยู่
โหยเห็นว่ากันมันไวปานนั้นมันก็โอ้มีอยู่เฮือนคนแล้ว <laughs> เนาะ
พอใจคิดว่ายังแพงขึ้นอยู่ใช่ไหม
ประตู
โดย
อันมองอะซื้อมาให้เด้อ
โดยโอ้ซื้อมาก็พอไปแล้วก็ได้ของเราคุณแล้วไปพอ
วางไหนเด้อไปน่ะเด้อ
โดยโดย
ลงน้ำลงในน่ะ
พอไปยัง
เออ
พอไปยังแล้วพอเคยไปแล้ว
เคยไปบ่เคยไปหาปลาบ่
โอ้ยพอชีวิตของพออยู่ในเซ่แล้วหัน
เออ
พอที่ดีรักไปมอง
อย่าไปมุดน้ำเลยเด้อ
โดยหมดแล้ว
<laughs> <laughs> เออ
มองพอได้เพิ่นให้กินอยู่นี่แหละ
<laughs>
เพิ่นอยู่ใช่ไหม
อ่า
บอกอยู่ใจไปหาอาหารการกินให้เพื่อนเลย
อ่า
โตก็ยาพอให้เพิ่นกิน
โดย <laughs>
เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้
เอาจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
ว้ามาอีกแล้วนี่ผู้เนาะแล้วเต็มปึ้งอยู่บาดนี่
จากรถบ้านได้ได้มารถบ้านลูกก็ว่ามา
ว้าโต บ่อ๋อเฮ้อบาดนี่เฮ็ดหยังบาดนี่สบายดีเด้อเนาะ
เป็นไงรับตาจึงๆอยู่
เทศเป็นว่าบ่จิต
เออเพิ่นมวยสิชาเด้
<laughs> ต้องให้ตู้ช่วยพุ่นต่อยสี่สิฟัง
เบิ่งหามามามันเป็นด้วยฮะมาลองมาดู
เอา ให้เราสี่ซอยเบิ่งอยู่อ่ะ
บ่เชื่อดอก
ประตูเอาอยู่อ่ะ
กระปุกกระป๋องใส่สีม่วง
โอ้ทางสะบุญกะขึ้นมามื้อนี้เนาะ
ลงลงมาอีกว่าแสนเลย
ฮะ
ตามห้อยเจ้าขึ้นมาอีกเอาตัวที่เจ้าส่งให้คอยแล้วตามมา
อื ม <laughs> บ่
อ่ะ
เอ
โอ้ชื่อทางมา
อเอายังเข้าไปเบิ่งได้อยู่บ่น่ะ
ได้
เอ
เข้าไป
เอาปักหมุด
อเ
เบิ่งอยู่
อยู่นี่เนาะ
พราะว่าข่อยก็อยู่นี่เนาะ
มานั่งเฉยๆว่าน่ะ
เออ
นี่ก็ได้
นั่งนั่งด้วย
มาฮอดแต่โดนนะบ่นี่
มาฮอดประฮอดแล้วบ่ชั่วโมงหนึ่งว่าจิประมาณเกือบ
เข่งนี่ได้ไหม
เออ
ชั่วโมงแหละ
เฮ้ยข่อยออกไปซื้อเล็กกันนะอ่า
อันเบรก
มา
คือว่าเห็นไปไทยบ่ช่วงหนึงอ่ะ
ผมไปเล่นน้ำลูกชาย
เออเพิ่นบ่ได้มานำบ่
บ่คิดฮอดแล้วไปข่อยลูกบ่มา
เออ เออเนาะแต่ม่วนจะได้ไปกันเนาะ
ก็ม่วนอยู่หากเฮาบ่จักทางไปก็ไปนำบ่ใกล้หั้น
อ่า <laughs> ไปในขอบเขตของมันลูกชายอยู่หันเนาะ
ไป อาศัยว่าไปเล่นน้ำลูกแล้วก็มา
เออเห็นบ่
อืม
สร้างเฮ็ดได้รู้ช่วยกันเนาะ
เพิ่นบอกว่าบ่จิตลำใจนะแม่
เนาะจะคิดว่าไม่ได้
เอ้า
ลำลาวถึง
<laughs> ลำเราถึง
เจ้าที่ลำถึงเป็นล่ะ
น้ำบ่เป็นเนาะ
เออ
หมายหมายความว่าจังไดเนี่ยบ่โต
ช่อช่อแค่กระปีเขาต่อยแล้วเขาก็ล่ำได้ภาษา
สีโซ
อื
นะ
ม
เยอะนั่งชูเยอะเลย
อืม
ไปไปไปเจ็บก็ก็
<laughs>
บ่ได้เจ็บก็อาเกยบ่
เออ
คักแล้วเนาะมีมาบัดนี้มีแต่แนวเปลี่ยนๆ
มีที่นี่
เปลี่ยนเปลี่ยนไปหลายเนาะ
เออเป็นไรแล้วพอไปดูตาแดง
เอ อ จากจากเราเราตะกี้เราก็บ่ได้เห็นหุ่งได้น่ะ
โดย
เออนั่นแหละจังว่า
อันนี้ได้เฮ็ดตอนตายทุ่งนวลนี่
เออ
นั่งเทิงพี่ก็ได้ผู้ตู้
เออวันวันชื่อ
ขี่เข้ารถจักรวะ
เออคือรู้จัก
แบบนี้นะโอ
ตึงเนี่ย
้
เช้านี่
เออลองดู
เข้ารถจักรวะ
อย่าถอดแว่นได้เนาะ
โดย
อย่าขี้ฝุ่นเข้าเนาะอย่าขี้ฝุ่นเข้า
แต่ว่าไม่ถอดแว่นแล้ว เออมันเดือมเด้
อืมเป็นยังไง
พอจิตใช้อันคือว่าข่อยให้เจ้าสิ้นหมูนะ
นี่เราเจ้าตัวพอค่าแล้ว
เอาตัวบ่ค่าให้ได้บ่ค่าสิ้นหมูใช่บ่ค่าใช่บ่ค่าตัวกัน
มาข้าวชอบไปจุ
มันยังนี่เท่าไหร่นี่
แปดสิบพัน
โลนึง
โลหนึ่ง
โลหนึงบ่นี่น่ะ
แดน
มาข้าวว่าได้
ค่าตัวพอข้าวอยู่
อืม
คันโลเต็มมลีนี่เขาสิเอาแปดสิบห้าหรือเก้าสิบ
บ่ เขาเขาเป็นบัตรคน
อันนี้นี่สิประมาณแปดขีดเนาะเปอร์เซ็นต์
บ่
แต่ว่า
เป็นยังไงบัตรคนหล่อนะ
อืม เอาก็พอเออ
บ่จิตก็
<laughs> แปดสิบพันบ่
ที่แรก
แปดสิบพัน
อ๋อโอเคโอเค
โลนึงค่อยว่า
เออเออ
ทำค่อย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่เป็นหยังพอได้ให้สร้างเพิ่นลาดกินตอนนั้น
ขึ้นน้อยขึ้นใหญ่อยู่
นี่นะ
เนาะ
มันเว้นนี่เพราะว่าค่อยออกมาแถวนี้น่ะมันบ่มีอันนั้นเด้ มันบ่มีหม้องซื้อซีนหมูเด้
อืม
คันว่ามาแต่ทางพุ่นน่ะใคร
มันมันมีทางออกนี่ติ
ทางเออทางนั้นน่ะ
มื้อนั้นได้บ่
ข้อยนอนอยู่เชตะหมวกไปเด้
ที่ว่าคุณพาเขาลอยเพียเขาว่าชิ้นควายชิ้นงัวก็พาไปเฮ็ดว่าแล้วว้าเขาว่าชิ้นหมูเนี่ย
อ่าๆประตูเอาไว้
เออเออ
ฮ่าโธ่
แต่ว่าเขาต่างว่าใช้เพียมันบ่มีเพียว่าเอาแหละ
ร้อนเนาะ ตอนเว้นที่บัดร้อนตอนเช้าอากาศเย็นอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่วานนี่ยังอ่าอันนั้นอยู่มื้อนี้มันอยากเริ่มร้อนแล้ว
อืม
เดือนสี่ก็หนาวสี่ห้ามื้อบ่
บ่ได้บัดนี้เนาะ
ร้อนเริ่มร้อนแล้วบัดนี้
มามื้อนี้เพิ่นจนก่อแอวขึ้นเนาะบ่แซน
เออ มื้อนี้ค่ะมื้อนี้น่ะคือสิ อ้อไวอยู่น่ะเพิ่นกำลังก่อเช้านี้ได้นี่น่ะ
จักจักแมตรเพิ่นเฮือนหลัง
ห้าคูณเจ็ด
โอ้ห้าคูณเจ็ด
โดยห้าคูณเจ็ด
ใหญ่กว่าเฮือนน้องไอเดียแมตรหนึ่งเฮือนน้องไอเดียห้าคูณหก
อ่า อื
มันบ่ลมคือมื้อนั้นบ่เนาะสัญญาณบ่แฮง
ม อืมๆ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดใหญ่อะนะสะบุญเฮ็ดพอได้อยู่เนาะ
อืมสองคนเนาะ
อ่า ไปไปสายบัดนี้เนาะ
โดยโดย ตามสบายเด้อแซนเด้อ
<laughs> โดยโดยเดี๋ยวเข้าไปหาทางพุ่นก่อน อ๋อผู้ เด็กน้อยก็หลายมาน้อยก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เออติดเสน่ห์ประตูเลย <laughs> เออ ห่มก็บ่มีบัดนี้ พอได้แต่ห่มนี่แหละพอได้พากันมาชนเช้าอยู่นี่
แต่ใครอยู่ได้ยังมีโฮมมะเขือ
เออพากันได้มา พากันอยู่แล้วก็พากันซอยไข่มดแรงอยู่นี่แหละ
คันนี้
ขึ้นมาขึ้นน้ำมา
มีหมูแดงวะนี่
มีแล้วน่ะบ่ที่กำลังสิซอยอ่ะ
<laughs>
<laughs> กำลังสิซอย
มันอยู่พุ่นเพิ่นซอยมะพร้าวบ่
เออซอยข้าวอยู่พุ่นมาพี่จักซอยผักกะเหลาตัวนี้ซอยหมูแดง
โอ้ โห โคตรโทดอกอันนี้แต่ละหม่องสัญญาณ
<laughs>
ระวังนะบ่จิตเอ้ยอย่าแต่ถุงแยงนะมันสิขาด
ได้เด้อบัดนี้เด้อ
เออ ว่าตาว่าได้มาบ่จิ
บ่ข้ามมาเลย
เพิ่นว่าสิเพิ่นว่าสิตามมาอยู่
อ๋อ ฮอดตอนใดเนาะ อืมๆๆ
บ่มั่นใจปานใดนะ
โดยโดย
กินข้าวแล้ว
เนาะ
นะไปกินมันทาง
เสียนดิ
เห็นตาบุญขึ้นมาพี่นั่นต้องมีข่าวอย่างจักอย่างแหน่มื้อนี้เนาะ เอาดีๆได้
ข่าวข่อยก็นำเจ้ามาแล้วข่อยก็ได้
ฮะ น้ำก็ต้องมีอย่างจักอย่างแหละคันว่าจะ
ข่อยก็มีข้าวข่อย
ฮะ
ข่อยก็ยังมีข้าว
มีข่าวหยัง
เยอะขอเงินแหน่
โอ้
ก็เห็นมันข่าวทั้งนี้แล้วทั้งหมดแดงหลายทั้งนี้
<laughs> เออขอทำไมเนี่ยกลัวเจ้ากันเนาะ เออ เฮ้ยแต่คอยจะขึ้นกันเถอะเนาะ
เงินเด้อเนาะบนเงิน
โอ้ <laughs>
ถึงเลขก่อนที่ว่าแซน
เออเดี๋ยวก็จะให้ดอกค่าหมูนะ
เอ
เอาสิ้นหมูนะเนาะทวงไว้แท้นี่พอดหรอกอย่าแต่ลืม
อ ไม่
เออ
เอฟ ซี เอ้ย
เออเออเอาโอเคโอเค เลยเลยเลย
ง่ายกันไป
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยโอ้ประตูซ้ำนี่บ่ประตูอยากได้นะ
คอยเบิ่งว่า
ฮะ
วางโป๊ะว่ะ
สองโป้บ่
บ่วางโป๊ะโป๊ะนึงนะ
โป้หนึ่งนะว่า สอดโป้ใช้แต่ลูกก็เอาโป้ถอดไปเสียนี่
เออ
อ่ามันยังบัวมันก็ค่าเลย
เออ เห็นไหมนะ
ไหลเลย อยากฮอนทำเด็กจำ
อืม อืม ได้บ่
ได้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 มีครับ
เออหามันยาวได้บ่ต้องแบ่งเออ แบ่ง
มัน
อ่าใส่เบิ่งจะได้ปลาอย่างเนาะ
โดย
สิติดดีบ่คือบ่ติดเนาะ
โดยเราเบิ่ง
อื ม
ส่งคืนจะมอง
อ่า
ผู้สึกแล้ว
โอ้ย <laughs> บ่ได้ดอกส่งคืนเขา
มันก็ยังต้องใช้ผู้สึกแล้วป่าเลย
ไปว่ากันเนาะ โธ่ ตอนนี้ก็กำลังมัดเหล็กมัดหยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แสดงว่ามื้อนี้อาจจะได้กะเกียมไว้อยู่นะมื้อนี้เนาะ ประตูอัน เดี๋ยวจะเอาเงินให้ไปให้ค่าไฟเพิ่นเด้อ
โดยโดย
สองแสนว่าเพิ่นว่าน่ะ
โดยพอแล้วขอเขาเพราะว่าขอจากสองแสนเออแล้วบอกละหาชุดกันห้าแสนแล้วเพราะว่า เออไปยังว่ะ
เพิ่นว่าสองแสนบ่
โดย
อ่า จะเอาไปให้ประตูเอาไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสองแสน เพราะว่าเขาจะเอาไฟนำเพิ่นอยู่เด้
โดย
ประตูเอาไปให้เด้อ
โดย
อ่าฮะ สองแสน
ขาย
เอาไปให้ค่าไฟเพราะเขาสิไปต่อนำเพิ่นมา
โดย เออ
เฮ็ดเวียกซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
อืม
เขาจะใช้ตัวแรกนี่ว่ามันเลย
หืม
บ้านเขาบ้านเขาไปจึงใช้แล้วว่า ว่าให้
เออบัดเพิ่นสิใช้บ่ได้จะเอาไปใช้ดึงไป
เออเออแต่ว่าเขาไปให้ไว้ก่อนแล้วเมื่อให้ใช้ก็ใช้เลยนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ลูกหายไปเลย
โดยโดย อืม เบิ่งปูนได้เฮาเด้
โอ้ขักแล้วนาเลยเขาโอ้ขักแล้วสักอย่างเลยว่ะ
เอ้าเนาะฉันสิว่ามาคุมปูนไว้เนาะ
โอ้ยยานนั้นฝนตกน่ะ
เออ
เอาใส่ฝนเลยว่ะ มามาว่ะ
อืม ไปแล้วเพิ่นเพิ่นสิมัดอยู่นอกพี่ก่อนเนาะแล้วก็ยกไปใช้ มันจังมันจังบ่บ่ยากเนาะ เออ
โอ้ แล้วคนผู้ย่องเขาแล้วปุ๊
ฮะ
เอาเขาแล้วฮะเกี่ยวตัวนั้นเลยแต่เดี๋ยวเกี่ยวตัวเดียวกูเลยเดี๋ยวเกี่ยวตัวเดียวกลางเรื่องเรากูเนี่ย เราได้ฟังกัน
ไม่ยากเนาะ
ดูจ้า
แต่เดินออนจุกเลยจ้า เด็กแก่พวก
ได้ครับไปแล้ว
เตียงบ่
ห้ามเกี่ยวไป
อืม
ลากได้อีหนังกู เออเออ
โอ้ โอ้
<laughs>
มัดเท่านี้คน
ลาบไก่
หาข้าวให้
โอ้พุ่นน่ะ
อืมละลาบเองบ่นี่
ลาบแต่เช้าพุ่นเด้นี่น่ะ
มันยังกระโตกแล้วคือโกบแต่มันแดดบ่บ่แซน
จังว่าเด้อตัวนี้ยันมัน จะมันถือหยังบุนี่ <laughs> เป็นตัวงอเนาะ
มันแดดเด้
<laughs> เออ
ให้ว่าจิตเพิ่นเอาผ้าขาวมาให้กินหมดปุ๊บเลย
เออ
โอ้
อืมเอาเอาจ้ะเนาะเออจังหน่อยจะลงมือพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมือถ่าเด้อ เออ
ที่พันดีนะกูเฮิมเชื่อนอนประละนอนความแปะกูห้าละ
อืมโถ่ วิธีตัดเหล็กเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
นี่ตัดเหล็ก
เอ้ย
งานเลยสบายคือกัน
สบายคือกันได้อยู่เนาะ
พอใจดิ
เออ
ยังบ่มีไผ
อีกสองอาทิตย์เพิ่นว่า
เออ
ไผน่ะว่าสิถามโทรถามเพิ่นแหละ
ถามมึงเลยเนาะ
เออถือว่าอยากดนอยู่เนาะ
เออ
เออ เพิ่นบ่ได้เบิกมาไว้เนาะเพิ่นน่ะเพิ่นน่าจะเบิกมาไว้เนาะบ่ได้มีผู้เอาแล้วก็แบบเราก็ดำเนินการไปโลดซี้นะ
ลุย อาหารนะ
มื้อนี่ถือว่าได้เทคานนะมันจะว่าได้เทมื้อนี้เลยจัก <laughs> จะว่าได้อาจจะได้เทมื้อนี้จักก็ดิ
แต่แล้วเบื้องหนึ่งกัน
ไปไปเชียร์นะคำทัน
เออ หลังจากที่ว่าเทคงเทคานแล้วแล้วก็
เนยหายตึกเว้ยโน่เวเรียนเนี่ย
นี่ตัวนี้ไหนชัด
เว้ยน่ะ ไม่ใช่
hôm nay phạt lại hay người ta riền
ไม้เฮาเด้อช่าง
ไอ้ตะเลยตะเลยเปล่า
ไม้เฮานี่เฮ็ดจั่งใดไม้นี่
จังหวะแล้วจอยยังให้ไม่อะไรก่อนยัง
อยากได้ไหมนี่แหละ
เออ
เฮ็ดเทิงยังให้มันโหมเลย
เนาะ
แม่น
มีไฟเขา
จดรายการไว้หน่อยเด้อ จดรายการ
ตักไว้แต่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 
แบบว่าจดจด
ไว้
อ่า
ติด
จักเส้นจักอันซี้นะ
พับ
เออผมเนี่ย
ทางหน้าจักจักอ่าจักเส้นทางหลังจักเส้นซี้นะ
นั่นนั่นนั่น กันยังก็เหตะ
อ่า
มีเหตะไหนก็เลย
มันจั่ง
นานา
สบาย
นับเบิ่งอันนั้นก็
เออ
ไล่เบิ่งเนาะ
ปุ๊บ
แม่น
กรึบ กรึบ แต่
ว่ามันสิเบิดจักโต
เอามาเพื่อไว้แน่จากสองสามเซน
เนี่ย อ่าบ่ได้ง่อยเนาะ
โดย
<laughs>
นะ ตะกะเลียว เนี่ยคือเอา ตะกะเกลียวเจอกันตะกะเกลียว
เรามุง
เนี่ยเขียนเที่ยวก็เรียก
ถ้าให้โครงอะครับมันก็สิได้ห่มเนาะ
แม่น
ง่าย
อยากได้โฮมมา
อืม
เดี๋ยวชัดดีๆโฮระ
ให้มันร้อนแดดเนาะ
โดยฮอดแดด
เฮเลย
อ่า
มันมีหลายคนในผู้หนึ่งเลยสองคนเฮ็ดเทิงสองคนเฮ็ดลุม
ตะแนนนะ
อืมแบ่ง
บ่แบ่งกันไป
กันเฮ็ดเนาะ
แม่น
อ่าๆเราจะค้นคว้าเบิ่งไม้ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ว่าสิให้ขึ้นมารอบหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ยังสิสิกลับก่อนหั้นนะ กลับแล้วก็จั่งสิขึ้นมาใหม่ กลับก็อยู่บ่ได้โดนดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่มื้อเดียว
อันละนะเมื่อยดังนะเมื่อยสิเตนะ
เออ cái là mà cầu lê phải chân phạt phải ăn bên chấm lệ à ta bao mẹ là bê bê của phải nhiều kiểu
อืม ไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ เทคาน เพื่อนให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็งามอยู่เด้อสร้างนี่กันเนาะ อันนี้เป็นเหล็กที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเบิดไปอยู่หนึ่งล้านสี่แสนสิบพันกีบเนาะ มีบินอยู่ พี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นที่ว่าบ่แสนจ่ายเงินเมื่อกี้นี่เนาะ ตามนี้เลย โอ้แหลดแหลด เอาโอเคเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่แสนจะได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปอีกเด้อเนาะตอนนี้ก็ ถือว่าเอาเหล็กก็ยังมาฮอดแล้วติดตามเบิ่งนำกันอีกว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลำลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่ สบายดีพี่น้องเอ้ย